ปวดแล้วก็แสบร้าวตามเหมือนเหมือนไม่ใช่ปวดปวดกล้ามเนื้อธรรมดาแต่เป็นปวดเหมือนปวดแสบเหมือนปวดเข้าไปในกระดูก
ค่ะ อ๋อ ปวดแสบปวดร้อนนะคะ
ครับ ใช่ครับ
ก็เห็นบอกว่าเมื่อก่อนแบบงอเข่าไม่ได้ด้วย
ใช่ครับมันตึงครับ
ค่ะ อ๋อ มันตึงนะคะค่ะเป็นมานานหรือยังเอ่ย
ตึงตึงมาก ประมาณปีหกศูนย์ครับ
ปี หกศูนย์ ก็เป็นมานานเนาะค่ะแล้วได้ไป
ใช่ครับ
อ่า รักษาแบบทางเลือกตัวอื่นมาบ้างไหมคะ
ไม่ครับคือคือด้วยด้วยด้วยเป็นคนที่ไม่ค่อยเชื่ออะไรนะครับ
ไม่เนาะ อ๋อ แล้วคุณพี่รู้จักตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนทางช่องทางไหนคะ
ทางดูทาง ยูทูบ ครับ
ยูทูบเนาะ ก็ทำไมถึงตัดสินใจที่จะเลือกผลิตภัณฑ์ดีบูนเพื่อฟื้นฟูเรื่องกระดูกคะ
อ่ามันจะให้ใครช่วยดีก็ไม่มีใครช่วยได้แล้วนอกจากตัวเราเองก็ต้องก็เลยตัดสินใจ
ค่ะ ค่ะแล้ว แล้วเห็นเขาทานดีก็เลยเปิดใจลองทานเนาะ
ใช่ครับ
ค่ะ แล้วหลังจากที่ทานอะค่ะ คุณพี่สัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ว่ามีอาการดีขึ้นยังไงคะ
ผมทานไปรู้สึกจากกล่องหนึ่งกล่องที่สองประมาณสักหนึ่งซองมั้งครับ
ค่ะ ค่ะ
ซองซองหนึ่งซองที่สอง
ค่ะ
รู้สึกอาการที่มันขัดขัดแล้วมันอาการตึงอ่ะ
ค่ะ
มันมันมันผ่อนคลายมันไม่ตึงเลย
อ๋อค่ะ
คือปกติที่เคยโทษนะครับเข้าเข้าห้องน้ำ
ค่ะ ค่ะ
เป็นห้องน้ำธรรมดาเนี่ยนั่งขาเดียวครับประมาณสักปีกว่า
อ๋อ อ๋อ นั่งขาเดียวนะคะ
ยืนใช่ครับ
อ๋อ เรียกได้ว่าทรมานมาก
แล้วทุกวันนี้ก็ใช้ได้สองขาแต่แต่ก็ยังไม่ไม่ไม่กล้าลงเต็มที่แต่ก็รู้สึกดีขึ้น
ๆอ๋อ ถือว่าเป็นแนวโน้มที่ดีนะคะ
ครับ
ทานเพียงแค่ไปแค่
ใช่ครับ
หนึ่ง กล่องกับอีกซองกว่า ๆนะคะ
ใช่ครับ
ก็ผลลัพธ์ชัดเจนมาก ๆ เมื่อก่อนเคยปวดเสียว ตอนนี้หายปวดแล้ว เส้นที่เคยตึงนะคะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้าง
เส้นที่เคยตึงไม่ตึงแล้วครับ
ไม่ตึงแล้ว สามารถใช้ชีวิตได้ปกติเดินได้
เดินได้ปกติก็เดินได้เดินได้แต่แต่ไม่คล่องโดยเอาไอ้ในเนี่ยดีบูนเข้าไปเนี่ย
ค่ะ
รู้สึกจะคล่องกว่าเดิมแล้วก็เบาที่เคยตึงก็ไม่ตึงแล้วครับ
อ๋อ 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 ค่ะ สุดยอดมาก ๆ เลยนะคะ ก็ถ้าบุ๊กถามความประทับใจอะค่ะว่า ตอนนี้นะคะพี่สมพานประทับใจอะไรในผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจนะครับว่าที่ทานมาแล้วคือมันใช้ได้จริงแล้วก็หายจริงครับ
อืม ค่ะ ตัวนี้ก็ ก็การันตีจากผู้ใช้จริงเลยเนาะค่ะ
ครับปกติผมก็ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หรอก <laughs> เพราะว่ามันมันเยอะครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ทุกวันนี้
อ๋อ แต่ตอนนี้มั่นใจมากเลยเนาะถ้ามีคะแนนให้ดีบูนสัก
ใช่ครับ
สิบ คะแนน พี่สมพานให้เท่าไรคะ
ก็เกินสิบเลยครับ
โอ้โฮ มี สิบ ให้เกินสิบ
ครับ
เลยนะ
ว่าปวดหลังล้าวลงขา
ค่ะ อือฮึ
ล้าวสะโพกลงขาแล้วก็เวลากลางคืนก็จะปลุกปวดเกร็ง
ค่ะ อือฮึ
เกร็งชา
ค่ะ
ปวดมากเดินไม่ได้มาเป็นระยะเวลานาน
อืมนาน
สิบกว่าปีแล้วที่ปวดรักษามา
โอ้โฮ ค่ะ
ก็ใช้แต่ฉีดยา
อือฮึ
แล้วก็กินยาฉีดยานี่ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ค่ะ ทุกสองอาทิตย์ค่ะ
ทุกสองอาทิตย์นะคะแต่พอมารู้จักกับดีบูลก็รู้สึกว่าประทับใจนะคะเพราะว่าเริ่มเริ่มทานได้ไปห้าซอง
ค่ะ
ก็อาการปวดก็ลดลงอย่างเห็นได้ชัด
อืม
หลังจากสิบซองก็เดินเพื่อนชวนเดินขึ้นเขา
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปโดยที่ไม่แน่ใจว่าจะเดินกลับได้หรือเปล่า
<chuckles> ค่ะ
ตอนก็อายุเท่านี้แล้วเนาะหกสิบสี่ปีแล้ว
ค่ะ
ก็เดินขึ้นไปจนถึงขนาดนั้นได้ก็ยังตกใจลุงเขาก็บอกว่าไม่อยากไม่อยากกลัวไม่น่าเชื่อก็เลยลุงก็เลยต้องให้ลูกเอารถไปรับกลับอะค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
แต่แต่เดินได้แล้วคืนนั้นกลับมาบางถ้าเป็นปกติแล้วจะจะจะเดินไม่ได้แล้วนอนอย่างเดียว
ค่ะ
แต่รู้สึกไม่รู้สึกปวดเลยค่ะ
อืม ค่ะ ก็เรียกได้ว่าเมื่อก่อนน่ะมีอาการปวดนะคะ ก็เห็นบอกว่าเวลาขึ้นรถเนี่ยคุณลุงก็ต้องช่วยพยุงใช่ไหม่คะ
ค่ะปวด ใช คุณลุงต้องอุ้มขึ้นช้อนก้นขึ้นเลยอะค่ะ
อืม อ๋อ ค่ะ หลังจากที่ทานตัวผลิตภัณฑ์ดีบูนก็อาการปวดหายไปเกร็งขาล่ะคะเป็นยังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะ หายหมดค่ะ
หายหมดแล้วก็สามารถที่จะใช้ชีวิตขึ้นเขาได้ด้วย
ค่ะ ค่ะ
โอ้โฮ สุดยอดผลลัพธ์เลยนะคะค่ะ
ค่ะ
ก็ถ้าเกิดว่าถามความประทับใจคุณป้าค่ะ ประทับใจยังไงกับผลิตภัณฑ์ดีบูนบ้างคะ
ก็ประทับใจมากนะคะก็คือว่าเราเราสัมผัสมาเยอะทั้งฉีดยาทั้งกินยา
อือฮึ
ฉีดยาในเข็มละสี่พันกว่าก็ฉีด
ค่ะ
แต่ไม่หายก็คือมามามาตัวนี้คนอื่นเขาคิดว่าแพง
ค่ะ ค่ะ
ราคาแค่นี้แต่ว่าเรามาสัมผัสแล้วมันไม่มันเทียบคุณค่าไม่ได้มันมันมันคุ้มจริงๆค่ะ
ค่ะ อืม โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆเลย
ค่ะ
ก็ปวดเข่าค่ะ ปวดมันจะปวดมาเป็นระยะ แต่ช่วงตอนนั้นมันก็ปวดไม่ค่อยแรงค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอมานานๆเข้ามันก็เริ่มปวด มันก็เริ่มบวม
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบทำยังไงดีเนาะเขาก็แนะนำให้ไปผ่าก็ลูกชายก็ก็บอกว่าไม่ไม่ผ่าแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ให้ไปฉีดก็คิดดูก่อน
<chuckles> ค่ะ
ก็เลยนอนนอนดูก็
ค่ะ
เปิดคลิปเปิดไอ้นี้ดูก็เห็น
ค่ะ
เออสะดุดว่าเออตัวนี้เขาท่าเนาะก็ลอง
อืมค่ะ
ก็ลองฟังดู
ค่ะ
ฟังพอฟังเสร็จก็ จดเบอร์ไว้เลย
ค่ะ
จดเบอร์แล้วให้แฟนโทรไป
ค่ะ
ลองโทรหน่อยซิว่าเออมันจะดีเหรอ
ค่ะ
ก็เห็นกี่กองกี่กองมาก็ไม่เห็นจะดี ก็ลองดูเราถ้าเราถ้าเราไม่ลองเราก็ไม่รู้ใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะ แล้วก็หลังจากที่เห็น เอ่อ โฆษณาเนาะของคุณพี่อุทัยที่ว่าอยู่จังหวัดสมุทรสาครนะคะ
ใช่ค่ะ
เห็นเขาทานแล้วก็เห็นผล
ใช่เห็น เอ่อของก็ละก็ของป้าที่อยู่
สระบุรีอ๋อ
สระบุรีด้วย
ค่ะ
ก็เลยว่า เออเขาบอกว่า เออ ขึ้นเขาเขาก็ยังขึ้นได้แล้วเราล่ะ
ค่ะ
ก็ลองดู
อาค่ะ ค่ะ จากที่แบบหลังจากอาการปวดนั้นลดลงแล้วอะค่ะ
ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ คือแบบทาน ทานไปแล้วปวด แล้วหลังจากที่ปวดมาก ๆ ค่ะ ตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มันก็ไม่ค่อยปวดแล้ว
อืม ค่ะ
มันไม่ทรมานเหมือนตอนนั้นอะ
อืมค่ะ
ตอนนั้นโอ้โหสุดยอดเลย
อืม ค่ะ ตอนนั้นทรมานมากเนาะ ตอนนี้ก็หายปวดแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่
ค่ะ ก็เดี๋ยวถามความประทับใจอะค่ะ ถ้าถามความประทับใจพี่บัวผันน่ะค่ะว่าประทับใจอะไรบ้างคะกับผลิตภัณฑ์ตัวดีบูนนี้บ้างคะ
ก็ประทับใจที่ว่า
ค่ะ
มันแบบเขาดีจริงๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าไม่ดีจริงก็คงไม่กินแล้ว
อืม ค่ะ ถ้าถามความมั่นใจค่ะว่าแบบผลิตภัณฑ์ตัวเนี้ยช่วยฟื้นฟูเกี่ยวกับไขข้อได้เป็นอย่างดี อยากให้พี่บัวผันพูดนิดหนึ่งอะค่ะ
ก็ มันก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะ มันก็ดีอ่ะ
ค่ะ
เหมือนกับเราอ่ะ เออ ได้ ได้เข่าได้ขาเราคืนมาเงี้ย
ลูกค้านะคะมีปัญหาปวดข้อปวดเข่าแล้วก็ทานผลิตภัณฑ์ที่เรียกว่าที่ชื่อว่าผลิตภัณฑ์ดีบูนตัวนี้นะคะ และอาการปวดเข่าเห็นผลชัดเจนและไวมากๆเลยนะคะ วันนี้ลูกค้าอยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากคนใช้จริงกันเลยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
คุณลุงชื่อคุณลุงอะไรคะ
คุณอ่ารัชเดชฮะ
รัชเดชเนาะเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ครับ จังหวัดสระบุรีนี่แหละครับ
สระอ่าตอนนี้คุณลุงอายุเท่าไหร่ละคะ
เจ็ดสิบสองฮะ
เจ็ดสิบสองเอ่อเมื่อก่อนทำอาชีพอะไรอยู่คะ
ครับ ก็เป็นนักการเมืองมาตลอด
อ๋อเป็นนักการเมืองนะคะวันนี้วันนี้นะคะคุณลุงก็อยากจะแชร์ประสบการณ์ดีๆโดยการที่เมื่อก่อนเห็นว่ามีอาการปวดเข่าใช่ไหมคะ
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อยากให้คุณลุงเล่านิดนึงค่ะว่าตอนที่ปวดมีอาการปวดยังไงบ้างคะ
คือคือสองเข่าสองข้างเนี่ยปวดเลย
ค่ะ ค่ะ
ครับ คือผมประมาณปวดประมาณสองเดือน
ค่ะ
ผมก็รู้แล้วว่าว่าเข่าเสื่อม
ค่ะ
ครับ เข่าเสื่อมคนนี้ก็ไม่ก็ยังไม่สั่งอ่ะคือคือเปิดดูก่อนว่ามันมีแล้วแต่ยังไม่ได้สั่งเพราะว่าเอ๊ะทดลองนู่นทดลองนี่เอ๊ะมันก็ไม่หายไม่หายว่าผมก็ตัดสินใจสั่ง
ค่ะ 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 อ๋อก็คือเมื่อก่อนเคยเอ่อทดลองทานตัวอื่นมาแล้วแต่ว่าไม่เห็นผล
ประมาณสองเดือน คือถ้าตัวอื่นก็ไม่ได้ทานฮะคือผมทดลองทางแพทย์ทางเลือกอะครับไปกดมั่งไปอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อค่ะ อ๋อไปนวดมาบ้างไปทำอ๋อค่ะแต่ก็ไม่ดีขึ้นเนาะ
ไปนวดบ้างอะไรเงี้ยครับแต่ ไม่ดีขึ้น
แล้วเห็นตัวโฆษณาดีบูลจากช่องทางไหนคะ
ช่องทางอ่า YouTube เนี่ยครับครับ
ยูทูบเนาะก็เห็นบุ๊กออกเอ่อก็เรียกได้ว่าเห็นแล้วแบบเห็นคนเอ่อลูกค้าบุ๊กที่เขาทานให้สัมภาษณ์ก็ทานดีแล้วก็เลยอยากจะลองบ้างใช่ไหมคะ
ครับก็ทดลองจะทดลองดูฮะ
อ๋อค่ะแล้วหลังจากที่เราได้ลองอะค่ะเรารู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงตั้งแต่เราทานที่ซองที่เท่าไหร่คะ
คือซองแรกเลยนะครับ ผมทานก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะมันมีความเปลี่ยนแปลงขึ้น
ค่ะ ค่ะ
นะครับซองแรกเลยตั้งแต่ซองแรก แล้วก็เอ๊ะพอดีขึ้นก็ทานไปเรื่อยๆ
อือฮึ ค่ะ
ทานเรื่อยๆแล้วก็พอถึงจนครบก็หายเลย
ค่ะ ค่ะ
ห้าชุดหนึ่ง
ห้าซองนะคะก็เรียกได้ว่าทานดีขึ้นตั้งแต่หนึ่งซองแรกนะคะเพราะว่าหนึ่งกล่องนี้มันมีห้าซองพอทานครบห้าซองหนึ่งกล่องตอนนี้เห็นคุณลุงบอกว่ากล้าพูดได้อย่างมั่นใจเลยว่าตอนนี้อาการหายปวดแบบปลิดทิ้งเลย
เดือนหนึ่ง ครับสอง ครับหายหายหายแน่นอน
หายแน่นอนนะคะ
หาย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 ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ
โอ้โหสุดยอดมากๆเลยไหมคะค่ะ
ครับใช่ครับ
ก็เดี๋ยวอยากให้คุณลุงอะค่ะช่วยแนะนำนะคะว่ากรณีคนที่มีปัญหาแบบนี้ให้มั่นใจในผลิตภัณฑ์ดีบูลนะคะให้แนะนำเลยค่ะ
ครับ ครับก็พวกที่เป็นปวดเข่านะครับ ก็ไม่ต้องไปทำอะไรมากครับ ผมทดลองมาทุกอย่างแล้ว
ค่ะ อืมค่ะ
ครับนะครับ ก็ในเมื่อทานดีบูลแล้วดีขึ้นนะครับ ก็ถือว่าอยากจะสร้างคุณภาพก็ดีๆเนี่ยก็หันมาทานดีบูลกันนะครับ หายแน่นอนครับ คือคือไม่มีว่าจ้างแน่นอนเอาเอาศักดิ์ศรีเป็นประกันนะครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะน่ารักมากๆเลยนะ
<laughs> ครับ ครับ ครับ